Big Camera Festival 2025 Visualize Your Style Big Camera ขอชวนทุกท่านมาร่วมปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์และมุมมองในการถ่ายภาพตามสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ในแบบของคุณ 2-7 เมษายนนี้ ชั้น 1 และชั้น 3 ศูนย์การค้าสยามพารากอน เตรียมตัวให้พร้อมกับงานมหกรรมกล้อง เลนส์ และอุปกรณ์ถ่ายภาพจากทุกค่ายแบรนด์ดัง พร้อมให้สัมผัสทดลองกล้อง เลนส์ และอุปกรณ์ถ่ายภาพรุ่นใหม่กับสินค้าไฮไลท์และไอเทมสุดฮิตที่คนรักการสร้างสรรค์พลาดไม่ได้ งานเดียวที่รวบรวมสินค้าใหม่ ไอเทมเด็ด สัมผัสได้ที่แรกในงานแบบจัดเต็ม พร้อมพบกับสินค้า DJI ครบวงจร ทั้งโดรนถ่ายภาพและโดรนเชิงพาณิชย์ ครอบคลุมทั้งทำแผนที่รังวัด สำรวจกู้ภัย และตรวจจับความร้อน งานเดียวที่รวบรวมคอนเทนต์ครีเอเตอร์ อินฟลูเอนเซอร์ และช่างภาพที่ประสบความสำเร็จระดับแนวหน้าของเมืองไทย พร้อมเจาะลึกทุกเคล็ดลับการถ่ายภาพนิ่ง วิดีโอ และการสร้างคอนเทนต์แบบมืออาชีพตั้งแต่ต้นจนจบ พร้อมแนะนำการเลือกกล้องและอุปกรณ์ที่จะตอบสนองทุกความต้องการในโลกของการถ่ายภาพ เพื่อให้คุณสร้างตัวตนไปกับเรา อาทิ คุณกอล์ฟแห่งเพจกอล์ฟมาเยือน คุณวินบัดดี้ คุณโอ๊ตชัยสิทธิ์จุนเจือดี คุณนนท์จินพัฒน์ คุณโจ้สุภสิทธิ์ พี่หาน สิทธิพงศ์กองทอง คุณเบิร์ตธนวุฒิ Ex Photographer Thailand คุณแมน เพจไทยเรซซิ่ง พี่หาว เพจทูฮาว คุณกัปตัน วิทแคป คุณฉิม เพจ I Love to Go คุณเบียร์ เพจช่างภาพชื่อดังฐานะร่ำรวย คุณเขยกับหมิว พี่ใหญ่ เพจ Snap Tech Zone คุณแอร์ เพจ Magic Moment คุณสโนพลอย คุณเชอริยา แม่ค้าออนไลน์ตัวจริงที่โด่งดังใน TikTok คุณพนม ยิ้มศรี คุณกิ๊กปิยฉัตรแกหลง คุณบลูม กันธนัท คุณชุติมา บุษราคำภักดี และคุณหริตนันทโชติเพจ Drive House คุณอาร์มกฤษดา และแขกรับเชิญอีกคับคั่ง ไม่ว่าคุณจะมีpassion การสร้างสรรค์ในแบบใด งานนี้คือคำตอบที่จะผลักดันให้คุณก้าวสู่ทุกสไตล์ที่คุณเลือก และก้าวสู่แพลตฟอร์มออนไลน์อย่างมีคุณภาพ พบกับการประมูลกล้องเริ่มต้นเพียง 1 บาท พลาดไม่ได้กับโปรโมชั่นสุดร้อนแรงแห่งปี ลดสูงสุด 70% พร้อมผ่อน 0% นานสูงสุด 36 เดือน พร้อมรับเครดิตเงินคืนเพิ่มสูงสุด 48,000 บาท แลกรับส่วนลดเพิ่มอีก 20% ของคะแนนสะสมที่ใช้แลก และรับของแถมสุดคุ้มอีกมากมาย ฟรีเวิร์กช็อปสอนถ่ายภาพ มูลค่า 20,000 บาท พิเศษเพียงซื้อสินค้าภายในงาน ฟรี บริการทำความสะอาดกล้อง และบริการจัดเซตคอนเทนต์ครีเอเตอร์และไลฟ์สตรีมโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมคำแนะนำในการใช้งาน แล้วพบกันที่งาน Big Camera Festival 2025 Visualize Your Style ชั้น 1 และชั้น 3 ศูนย์การค้าสยามพารากอน ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 7 เมษายน 2568 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.bigcamera.co.th.